สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Am Master Gamer Channel กับผมเปิ้ลนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft PE นะครับกับเพื่อนผมเอง
สวัสดีครับ
อันไหน Sky Wall หรือว่าอะไร
สกายวอลเล่นไม่ได้เล่นได้แต่ฮังเกอร์เกม
มันก็ไป เออติด
แหลกมากเลยคุณเปอร์
มันก็อย่างเงี้ยแหละเวลาอัดเอาอันไหน
มันยังไม่มีเซิร์ฟที่จอยเลยครับคุณเปอร์แล้วคุณเปอร์อยู่ไหน
ข้างหลังไง ไม่ได้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าโอ้แล้วแม่งคนก็เยอะชิบหาย
มาตรงนี้เปอร์
อันไหนวะไปตรงไหนอะ
นี่ เราจะมาสนมนากันรอให้เซิร์ฟมาก่อน
<laughs> จะย่อตัวเดินทำไมวะเนี่ย อืม
โอ๊ย
เราควรลงไปข้างล่างป่าวะ
ควรมากควรอย่าง
ควรอย่างยิ่งเลย อย่างแรงเลย
ควรอย่างแรง
ชึบ
ตอนนี้เราต้องควรไปอย่างแรง
ค่อยไปนั่งแค่เล่นต่อข้างล่างก็แล้วกัน แล้วระหว่างที่เรารอเราก็
เฮ้ยมีคน มาแจมด้วย
<laughs> ใครวะ
ไม่รู้
ใคร
เฮ้ย
สวัสดี
มีเซิร์ฟ on แล้ว
เฮ้ยไปดิ เฮ้ย ไปด้วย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 อันไหน
เนี่ย
โอ้เด้ง
เปิดเร็ว
อันไหนอันที่สามอ่ะ
เปิดเร็ว
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วเปิดเราอยู่ข้างเคียงกัน
ไหนวะโอ้โห เยี่ยมปุ๊บ
เราทีมนะเพื่อน
เออ ไม่ได้แอมฆ่าหรอก
บอกเลยผมก็บอกรออีก2 นาที 30 วิ
โอ้ รอเป็นชาติเลยวะเนี่ย
โอ้ย
หนึ่งชาติจะจบไหม
ไปเด้อ
ไม่น่าจบมั้ง ฟังเนี่ยแหละ
อันนี้ พ่อหันหน้ามาดิ
เดี๋ยวหัน
โอ้ย พอมาขึ้น 5 4 3 2 1 อ่ะพอขึ้นไฟปุ๊บเรากดอย่างนี้เลยนะเปิ้ลกดวิ่งแล้วก็กระโดดไปด้านหน้า แล้วมันก็จะเร็ว
กูจะวิ่งกลับหลัง
โอ้
หาที่ตาย Are you ready เฮ้ยแม่งขึ้นแล้วเว้ย Yes
เนี่ย
น่า แม่งมีคนตอบ
กี่วิวะ
1 นาที 30 วิ ชีวิต
ชีวิต
ตายแล้ว
ต้องโดนคำ แต่ที่สุดมันก็ไม่แน่นอนถ้าเขาได้ดาบหินกับเสื้อกับกางเกงกับหมวกกับรองเท้ามาเขาบูได้ตามสบายเลยเนี่ย บางทีมีคนไม่ได้สมัครเป็น VIP ก็ได้อาวุธมาด้วย
อ๋อกูรักแอนเฮฟฟัน
ถ้าใครบางคนไม่ได้
โอเค
ทำไมเอิร์ธ
ไอ XDG ไอเกม1 นาที
1 นาที1 นาทีฉันเฝ้ารอมานาน
1 นาที ไม่ต้องรอเป็นชาติเลยใช่ไหม
ไม่ ก็
ขาดน้อยสามารถ
มีเซิร์ฟหนึ่งที่เขาแนะนำ
พูดไป
มันเป็นเซิร์ฟเป็นแบบพื้นที่แล้วตรงกลางมันจะเป็น cobblestone เป็นบล็อก cobblestone ขุดไปทีลงหลุมเลยขึ้นมาไม่ได้ด้วย เขาขุดไปทีโอ
โอ้โห ตัวเซิร์ฟแม่งกำลังจะแจ้งละ
มองหน้ากันเปอร์ เราจะมองหน้ากัน ตลอดไป ไอ้30 วิ หันหน้ากลับเลย พอมันขึ้นไปให้กดวิ่งอย่างนี้ก่อนนะพอถึงเหลี่ยมตรงพื้นอ่ะให้กดกระโดดลงไปเลยโอเคไหม
ฟ็อกซี่ทีม
ใครวะ มันมีคนชื่อฟ็อกซี่อยู่เฮ้ยเขาเห็นหลายคนเลย
เออ
ฟ็อกซี่จุดจุดจุดหวย <laughs> มันเขียนเลย เฮ้ยป้าเร็วเร็วกด วิ่งไว้รอกดวิ่งกดวิ่ง
สตาร์ทอิน ดู ว่า
เฮ้ยกระโดดลงน้ำแล้ว
สตาร์ทกระโดดลงน้ำแล้วกระโดดไปแล้ว
ปัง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  เออ ต้องการดาบ
ไอ้เหี้ย
ชีวิตฉันไม่มีดาบ ฉันใส่กางเกงรอเลย
วิ่งกูได้ก่อนแล้ววิ่งได้วิ่ง
เป้อยู่ไหน
วิ่งกลับมาจุดเกิดแล้ว
มีไม้ไหม
ไม่
มีอาวุธโอ้โห
มีแต่อาวุธ
ขอขวานขอขวาน เฮ้ย
ใส่กล่องก่อนใส่กล่องก่อนไปดีก่อนดีก่อน
เป้หนีก่อนเราจะ
ดีก่อน
ป้าเอาดาบหินตีคนด้านหน้า
ได้
เห็นไหม
ตายยัง
ยัง แน่คนนี้
เออ กูบัก
มัน
เอออ้าวได้ของเฉย
นี่เฮ้ยป้าขอขวานเร็ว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 ขึ้น
พ่อแม่ มาเดี๋ยวกูเอาขวานให้เอาไหม
โอ้ย
เอานี่ยอมไปแล้วยอมไปแล้ว
ชื่อพ่อ
ป้ากำลัง cast เกมอยู่ป้าเอาเกมไป
ไอ้เปิ้ลมึง cast เกมเหรอ
เอออัดอยู่เนี่ย
ป้าเอาเกมไป
5 นาทีเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแหลกยิบหายสัตว์เอ้ย
ไอ้ยากระตุกจังวะ
มันก็กระตุกอยู่แล้วแหละแล้วมึงเอาขวานมาให้กูทำไม
ไม่รู้เลย
ทำไมเหอะกูไป
เฮ้ยป้าเอาขวานคืนมาขวานมันบั๊ก เอาเกมไป
เฮ้ยชื่อพ่อแม่
เอาขวานมา
โอ้ยมิกก็ชื่อหมูไง
แล้วทำไมโอ้
เฮ้ยเข้าตัวแกแล้วเป้า
เดี๋ยวเอาให้
ทำไมเรามันได้พวกแอบพวกเราไอ้เหี้ย
ลงมาเร็ว
กินหน่อย
ลงกันคู
ไปแล่้
ตังยูมีตั้งเยอะ
วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
กูสาห์ทิ้งให้นะมึง
โอเค เป้า
ไป
ไปด้านบนนะ
แล้วจะอยู่
ไปด้านบนไปด้านบน
เปิดปาก
ด้านบนมีของ
แน่ใจแล้วไม่มีคนเก็บไปแล้วเว้ย
ไม่มี โอ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ด้านล่างกดชิป
ยังไงเปอร์ก็ไม่โพสลงยูทูบ
อ้าวถ้าเกิดลงอ่ะ
อันนี้อัดเสียงไหม
ลงให้ตบไหม
โอ้ยมีชุดเหล็กโอ้เปอร์มีชุดเหล็ก
อ้าวแล้วที่กูพูดเมื่อกี้
เปอร์เขาอยู่หลัง
ไหนอ่ะอยู่ไหนวะ
เปอร์
อ้าว
ไหนบอกจะเล่น ถ้ามึงบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ขึ้นไปเอ้ยเขาเจอกล่องแล้วเปิดกล่อง
แต่ว่า
โอ้ย
กล่อง
ขอดาบหิน
อีก 6 นาทีอีก6 นาที
เฮ้ยเขาได้ดาบหินรองเท้าเสื้อ เออเอาอะไร
ไอ้บูริ
หาอะไรฆ่าด้วย
ไอ้บูริมันไม่เล่นกับมึงอะ
กูเอาดาบ
เขามีแค่ดาบเหล็กนะ เฮ้ยดาบหาย
กูเนี่ยแหละหยิบไป
ดาบหินน่ะ
อ๋อดาบเห็นไม่รู้ อาจจะมีคนอื่นนอกจากเราก็ได้ เชี่ย อะไรเนี่ยโดมี999
มึงอยู่ไหน
เนี่ยอยู่หน้าอยู่ตรงเนี้ย
บนหัวเหรอ ไปหากล่องเหอะ
ไปเถอะ
ด้านบนยังมีกล่องอยู่ โอ้ยแหลก
เออกระตุกกระตุก
แล้วเวลาโพสต์ลงแล้ววิดีโอมันจะแหลก แหลกเอา
ก็รอด้วย ทำไมแกยังค้างอยู่ที่เดิม
กูไปไม่ได้
เออ ลงไปเลย แต่เขาลงตาม ป้าไปฆ่าคนเร็วเผื่อเราได้ของดีไป
เปอร์ขนาดแหลกมึงก็ยังจะลงอีกเหรอ
ทำไมแกไม่ใช้ดาบหินน่ะ
อ้าวก็มันลงเวลาลงอ่ะมันจะคลิปมันจะไม่กระตุกเหมือนตอนเล่นไง
ใช้ดาบหินเร็วดาบหินดีกว่า
แล้วจะได้ยินเสียงคนพากย์ไหม
ป้าไปฆ่าคนเร็ว
เสียงดนตรีอย่างเงี้ย
มีคนอยู่ด้านหน้าไปฆ่าเลย
ได้ยิน
เฮ้ย
มันได้ยินหมดเลยแหละ
เฮ้ยมีคนสองคนป้า ระวัง
โอ้เรือ
โอ้โห
อันนี้คือแมปใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้ค่ะผมโอ้ยป้า
เซิร์ฟ โอ้ย
ที่
มึงเล่นอะไรวะอันนั้นเหรออะไรวะ
ไปเลยจม
อันก็เกม
เออฮังเกอร์
โอ้โห เสื้อ ไปจัดการไอ้คนที่มันมีเหล็กเลยไอ้คนที่มันมีดูเหล็กเนี่ย
มัน
ดูแหละ
เอ้ย
โอ้ยโอ้
เอ้ ย
เจอใครค่ะ
เออ ไม่ตายยังไม่ตายใครวะเนี่ยอะไรในแม่บ็อกซี่โอ้
นั่นแหละเขาเจอค่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เออแม่บอกตีค่ะ
โอ้คนนี้เขาเจอมันอยู่ในเซิร์ฟ
มันต่อยหลังเขาอะ ก็จัดการมัน
ก็แกกากไง
เฮ้ยจุ
โอ้
โอ้โหอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงไวเหรอเวอร์
เดี๋ยวเราก็
เจอคนต่อยหลัง
ตายตะเภา เออ
เบอร์ออกมา
อยู่นี่
ไอ้พวกกาก
อยู่ไหน เดี๋ยววะ
อยู่นี่ไงข้างหลัง
ไหน ไปเล่นต่อ นุกมาก
อะไร
นุกมาก
ใครก็เกมเหรอ ไม่กูเข้าเห็นอันนี้มัน
เฮ้ยมีเติมจอยมีเติมจอย
ไหนวะ
เฮ้ยเร็วเร็ว
รอข้าด้วยข้ากำลังวิ่งไปกระโดดวิ่งอยู่เนี่ย
เร็วเร็วเร็ว11 2 คนแล้วเร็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 ว
อีกสองคนเหรอ
12 คน
มันมีกี่คนอะเติมมีกี่คน
แล้วเราจะคลิกเข้าพร้อมกัน
อันไหนวะอันไหนอันไหน
1 นะอันสุดท้ายเลย
โอเค
1 2
โอ้ยเด้งเด้ง
เร็วเร็วเร็ว1 2
ซ้ำ
ตั้ม
เข้าแล้ว
เบอร์อยู่นะเอ๊
อยู่ไหนวะอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเราเตรียมตัววิ่ง
เขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะ
อีกหนึ่งนาที30 วิ
เล่นกับ เขานี่แหละรู้ไหมเขาทำไงมันหักหลังเขามันชื่อแบ็คลิสอะ มันเอาชื่อดาราดังคนนี้คนโปรดเข้ามา
โอ้นี่ยังอันนั้นไว้อีกทำไมของเปอร์มันกระตุกจังวะ
ยังอัดอยู่
ถ้าไม่อัดก็โอ้โห
วิ่งไปนานละ
ป้าพรุ่งนี้ไม่
เขาบักเซิร์ฟนี้เป็นด้วย
มันพูดภาษาอะไรวะน่ะนั่นน่ะ
ก็เจอบ่อย พ่อรู้ที่การพิมพ์ภาษาไทยหรอก
เออกูรู้
เขาพิมพ์ได้ เวลาที่ต้องจากไปแล้ว
30 วิอ่ะ
เออดูอ่านนะอ่านนะอ่านนะ
บ่อยนี่ไอ้คนที่บอสเนี่ย บอสก็ยังบอก
เราเลี้ยงกล่องที่มันอยู่ตรงไฟนั้นไปก่อน
เฮ้ยเป้ยจะลงกล่องสอบไปตรงนี้นะแต่เขาลงข้างๆ กี่วิแล้ว อีกตอนพอมันขึ้น โอเคไหม กูกดกระโดดรอเลย
ไป
โอ้
4
3 2 1
1 go
go
go let's
go
go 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 Power Ranger
go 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 โอ้โห โอ้โหโอ้
เออแม่งโดนรูทหมดแล้ววิ่งวิ่งสิ
เป้ยอยู่ไหน
เนี่ยข้างหลังไง
เห็นแล้วกำลังตามไป
เบอร์รอด้วย
ยังไม่ได้ของอะไรเลย
เอ้ยเขามีแค่รองเท้าแล้วก็ไปฆ่าคนนั้นก่อน
ไปเลยเพื่อน
โอ้เด้ง
อ้าวเด้งเอา
เด้งฆ่าเขาเลยฆ่าเขาเร็วกิจะได้มีของ เร็ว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  อ่ะเร็ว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 เปอร์
กูจะฆ่ามึงเข้าไหมเนี่ยเออได้สักที
เออเร็วเร็วเร็ว
ได้ของสักที
เออ เออใส่ใส่ใส่
ใส่รองเท้าทอง
ไม่เอามันไม่ดี
มีคนโทรมาเปอร์
รองเท้าทองดีสุด
เออ
ดีกว่า
สู้ดีกว่า
งั้นแม่งก็โอ้ยกูพักคลิปแล้วก่อน